สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็กำลังจะไป JIANG SU JIANG SU ก็คือบ้านของเสี่ยวจิงนะครับทุกคนประมาณ 8:54 นาทีเราก็กำลังนั่งอยู่บนรถไฟความเร็วสูงจากหางโจวคือ1สถานี แล้วเดี๋ยวพอเราถึงแล้วก็ที่บ้านเขาก็มารับเรา ตอนนี้เราก็ขึ้นรถกันเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนก็เดี๋ยวเราก็จะไปกินข้าวเที่ยงกันก่อน พ่อเสี่ยวจิงมารับ เสี่ยวจิง โอเคถึงแล้วนะทุกคน ลงจากรถกัน ทุกคนดู เป็นร้านอาหารร้านอาหารหันมาแล้วนะทุกคนนะ
妈妈，妈妈，这是凉菜，就是在 main food 主要的菜前吃这个。
นี่ทุกคนดู อร่อยเสี่ยวจิง我们去哪呢？
我们现在去这个溪水旁边玩。
อ๋อ อากาศมันก็ มีความ อบอ้าวนิดหน่อย ชมนกชมไม้ชมต้นไม้ชมนก ชมหนทาง นี่แล้วก็ขึ้นเขาไป เสี่ยวจิง ตามติดชีวิตสัตว์โลก
เอ้ยเหี้ยมาก ถ้ามันลื่นนะมึงกูถีบอ่ะ
โคตรอร่อย โคตรอร่อย พี่ก้อยเป็นไงบ้าง ต้องเปิดไฟแล้วนะ หน้ามันมืด อันนี้ ที่เราบอกเมื่อกี้ เฉาเหมือน อะเอ๊ะมันเรียกว่าอะไรนะเนี้ยลืม
หยางเหมย
หยางเหมือนนี่เนี่ยลืมอีกละ
บวยใครๆบวย
เลย โคตรอร่อย
把这个拿出来。
哦，好大！
好大，
拿吧，
好甜，
多拿两个。
嗯，
来，
好吃，甜，一点都不酸，拜拜。
停一点，哎，停一点，小姐，你家了。
เอาหนึ่งสอง 3โอเค ตอนนี้เราก็ เดินครบหนึ่งรอบแล้วนะ มันก็จะกลับมาที่ สะพานที่เราเคยผ่านตอนแรก นี่ เป็นสะพานแบบนี้นะทุกคน ป๊อบ
ว่าไงเจ๊
สวยงามใช่ไหมล่ะ มันจะเป็นแบบ ทิวเขา เป็นทิวเขา มีแม่น้ำ มีบ้านสองฝั่ง รู้สึกว่าที่นี่แบบ เรื่องชีวิตความเป็นอยู่ มันจะ คล้ายๆแบบต่างจังหวัดบ้านเรา แต่ว่ามันค่อนข้างมีความเงียบ แล้วก็เขาลงทุนกับเรื่องของการทำพวก ชลประทานอะไรแบบเนี้ย ดีมากๆเลย กำลังกลับแล้วนะทุกคน กลับไปขึ้นรถ ฝนตกไม่ค่อย สนุกเท่าไหร่ ดูอะไรไม่ค่อยได้เต็มที่นะ แต่ก็ไม่เป็นไร ถือว่าได้กิน ตัว เบอร์รี่ ได้ดู แม่น้ำ แค่นี้ก็พอละ ขึ้นรถ เดี๋ยวเรา ไปสถานีต่อไปเนี่ย这里是什么地方？
这里是善卷洞。《西游记》里面有一集关于孙悟空在洞里的有一集，就是在这儿拍的。
นะ
ซุนหงอคงเหอพระทันซันจัง
ทำอะไรเขามาทำอะไรที่นี่
ไม่รู้เขาน่าจะแบบ ถ่ายทำที่นี่นะ
อ๋อ ทุกคนน้ำตาจะไหลเจอปากถ้ำแล้ว นี่ดู ปากถ้ำ กินไก่หมายเพี้ยวมา อ๋อ ไม่ต้องซื้อนะ เข้าได้เลย ก็ค่อนข้างสวยนะ เดี๋ยวจะให้ทุกคนได้ดู ตอนนี้เราปิดไฟละ โห ในนี้ก็สวยมากเลยนะ มันแบบ อากาศเย็นๆ เป็นอารมณ์เหมือนกับว่าเป็นถ้ำที่เขาจัดแสงสีเสียงนะ เฮ้ย มันมีเหมือนแบบ ให้ยืนเอาเท้าไปยืน เดี๋ยวลองเอาเท้ายืนดิ เฮ้ย มีเสียงว่ะ มีเสียง มีเสียง
有了有了，看那边。
อ๋อ เป็นช้างนะทุกคน
看这一对情侣叫梁山伯与祝英台，男生叫梁山伯，女生叫祝英台。
关于他们有一个爱，原来在过去只有男性可以学习考试，女性不可以。所以祝英台也想上学，所以她就化妆成男生的样子去上学。然后在学校里，他们俩就相爱了。但是他们的父母，祝英台的父母不同意他们在一起，然后后来最后他们就一起去世了，一起殉情，然后去世了，然后最后他们变成了蝴蝶，所以这个洞就有关于这个爱情故事。
ก็คือที่นี่เขาจะทำเป็นเรื่องราวนะ มันจะแบ่งเป็นเหมือนกับ four season ก็คือ 4 ฤดู เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่ฤดูหนาวก็คือ winter ของเขา นี่ทางเดินขึ้น เหมือนเราขึ้นไปที่แบบสวงสวรรค์เลยนะ มันแบบมันเย็นมากเลยเนี่ย แล้วความแฉะพื้นแฉะอะไรนี้ก็คือแบบ มันก็คือในถ้ำอะทุกคน นี่มีไฟให้เหยียบแล้ว มาลองเหยียบ โอ้โหดูดิ เหมือนอยู่ในหนังเลยอะทุกคน เหมือนอยู่ในหนังเลย ดูสิ เฮ้ย บ้าไปแล้ว นี่เป็นทางเข้า เขาเรียกว่าอะไร
ป้องเชี่ย
แปลว่าอะไรป๊อป
เป็นถ้ำข้างล่าง
ถ้ำอะไรเอ่ย
เมื่อกี้เราอยู่ถ้ำกลาง
อันนี้โขอะไร โขอะไร
โผที่ทางเข้า
ทางเข้า ไป
อารมณ์แบบเตี้ยนทีไม่น่าใช่โผที
ยาวเลยเนี่ย ลงแบบลงยาวๆ
น้ำตกเมื่อกี้เลย
โห มันยังอีกไกลนะเนี่ย ดูดิ
โอ้ยเยอะ ไม่เดินขึ้นเลยนะมึง มันต้องเดินขึ้นหรือว่าค่อยไม่รู้
เสียงค่อนข้างดังนะตรงนี้ไม่รู้ว่าจะฟังไม่รู้เรื่องหรือเปล่า ว่าเขาทำได้ค่อนข้างที่จะดีมาก เพราะว่าเหมือนการตกแต่งสีของเขาอะเขาใช้สีแดงสีเขียวสีเหลือง แล้วมันเป็นแบบเป็น dimmer อะทุกคนดูดิ แบบมันปรับแสงไปเรื่อยๆ พวกในน้ำอะไรเงี้ยไอ้พวกเนี้ยหินย้อยทั้งนั้นเลยเนี่ย คือหินย้อยมันจะเป็นหินที่แบบ ยังไงอะคือถ้าเราเห็นอะคือมันจะฟอกขาวอยู่แล้วเห็นปะคือมันจะฟอกขาวอยู่แล้ว ซึ่งพอมันมาย้อมกับพวกสีอ่ะ มันจะดูสวยขึ้นกว่าเดิมด้วย สวยมาก หลังจากที่ได้รูปตามอินเสิร์ตก็ ดูรูป ก็เปียกแบบนี้แหละ เปียกแบบเปียกเหมือนอาบน้ำเนี่ย ตอนนี้รอสบู่แล้ว
เอ้าไอ้เหี้ยมึงไปเล่นคอนเทนต์ที่ไหนนะ
ตอนนี้เราก็ กำลังมานั่งเรือนะทุกคน นี่นั่งเรือ ในถ้ำมีเรือให้นั่ง
坐两边坐板翻一下啊，脚下当心。水深1到3米，这边水洞最宽处6米，水洞撑船嬉戏。
ต้องใช้อันนี้นะ เป็นแบบ ปัดไป
从这里去西马泰不用护照，那我可以从这里去泰国。
เขาแบบ ไม่กลัวตกน้ำเลยนะ อ๋อเขามีตัวจับเขามีตัวจับแบบนี้
再来过最后一道弯，过最后一道弯，再往上看，无锡的特产黄山水蜜桃，看得到吃不到。
เราก็ออกมา ด้านนอกเขาเรียบร้อยแล้วนะทุกคน นี่ส่วนน้ำเนี่ย ที่เขาไหลเนี่ยเขาก็ไหลทะลุ ออกมาจากในถ้ำก็ออกไป เป็นแม่น้ำเลยนะตรงนี้ ตัว คือใน น้ำตกตรงนี้นะ ลงมา ออกมาเรื่อยๆเนี่ยตรงเนี้ย มาตามทาง ก็มันก็จะเป็นแอ่งตอนนี้เราก็อยู่ประมาณตรงนี้นะ ตรงนี้
我们现在来吃晚饭啦！康家大院是一个吃我们当地特色菜的地方，然后它的装饰的主题是按照过去中国过去的样子来装饰的。一些，你看这边有毛主席时期和中国的一些领导人的这些照片，还有这边是过去的老的这些书摊和老的这些服装店。
นี่ ดูร้านด้านใน ร้านนี้ธีมเขาเป็นคอมมิวนิสต์ปาร์ตี้เนาะ
เบียร์
เป็นไงบ้าง เจ๋งไหมทริปนี้
เหนื่อยมากเลยค่ะ
พี่ก้อยทริปนี้เป็นไง เหนื่อย
เปียกเปียก
เปียก เหนื่อย
ส้นตีนเปียกไปหมด